พระมาลัย หรือที่เราเรียกกันว่า พระมาลัยเถระ เป็นพระอรหันต์ในยุคหลังพุทธกาล ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในยุคของพระพุทธเจ้า แต่ท่านได้ปฏิบัติธรรมจนบรรลุพระอรหันต์ และด้วยฤทธิ์อันเกิดจากการบำเพ็ญบารมี ท่านสามารถเหาะได้ เห็นนรก เห็นสวรรค์ และใช้ความสามารถเหล่านี้เพื่อโปรดสัตว์ด้วยใจเปี่ยมเมตตา ในวรรณกรรมพื้นบ้าน กล่าวถึงเหตุการณ์หนึ่งที่น่าประทับใจ คือการที่พระมาลัยเดินทางไปเยี่ยมนรก เพื่อดูสภาพของสัตว์นรกที่ต้องรับผลกรรมจากการกระทำในชาติก่อน เมื่อท่านเหาะไปถึง เห็นสัตว์นรกมากมาย บางตนถูกไฟเผา บางตนถูกเหลาเหล็กเสียบ เสียงกรีดร้องดังระงมไปทั่วทิศ เมื่อสัตว์นรกเห็นพระมาลัย ต่างก็ร้องเรียกด้วยความหวัง ข้าแต่พระคุณเจ้า ขอท่านจงกลับไปยังโลกมนุษย์ แล้วช่วยบอกลูกหลานของข้า ให้ทำบุญกรวดน้ำมาให้เถิด เศษบุญเพียงเล็กน้อยก็อาจช่วยบรรเทาทุกข์ของข้าได้ พระมาลัยได้ยินแล้วก็รับปาก จากนั้นท่านกลับขึ้นมายังโลกมนุษย์ เพื่อเตือนสติผู้คนให้รู้จักทำความดี สร้างบุญไว้แต่วันนี้ เพราะเมื่อความตายมาถึง ไม่มีใครหนีพ้นผลแห่งกรรม ในประเทศไทย เรามักพบเรื่องพระมาลัยในงานศพ โดยมีการเทศน์เรื่อง พระมาลัยโปรดสัตว์นรก เพื่อให้ผู้ฟังสำนึกถึงความไม่เที่ยงของชีวิตและแรงแห่งกรรม พระบาลีหนึ่งที่ตรงกับเรื่องนี้คือ โย กิญจิ กรณียัง กุรุเทถะ สัตวา สิ่งใดควรทำ จงทำเสียแต่บัดนี้เถิด สัตว์ทั้งหลายเอ๋ย การฟังเรื่องพระมาลัยไม่ใช่แค่เรื่องน่าอัศจรรย์ แต่เป็นกระจกที่สะท้อนว่า กรรมคือของเรา และบุญคือสิ่งเดียวที่จะติดตัวเราไป ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้า